สลากกินแบ่งออนไลน์ ขาย 80 บาท ผ่านแอป ‘เป๋าตัง’ จุดพลิกปฏิวัติระบบราชการด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เป็นเรื่องที่รับความสนใจอย่างกว้างขวางนะครับ เมื่อรัฐบาลเนี่ยประกาศว่าจะดำเนินการขายสลากกินแบ่งในราคา 80 บาท ผ่านแอปพลิเคชัน ‘เป๋าตัง’ โดยนะครับจะทำให้เร็วที่สุดเนี่ยในงวดที่ 16 พฤษภาคม 2565 ซึ่งจะเริ่มจำหน่ายนะครับตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคม 2565 หรือหากว่ามีปัญหาอย่างล่าช้าสุดเนี่ยก็จะไม่เกินงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับ ข้อดีของการขายสลากออนไลน์ในครั้งนี้นะครับ 1. เป็นการควบคุมไม่ให้เกิน 80 บาท 2. ทราบว่าใครเป็นคนมาซื้อฉลากนะครับ ป้องกันการแอบอ้างหรือว่าสวมสิทธิ์ดังที่เคยเห็นเป็นคดีความกันมาแล้ว 3. นะครับ สามารถจำกัดจำนวนคนซื้อนะครับ เพื่อป้องกันการซื้อเยอะๆ แล้วก็นำไปขายต่อนะครับ ลดปัญหาพ่อค้าคนกลางลงไปได้ 4. นะครับ ให้โควต้ากับพ่อค้าแม่ค้าสลากตัวจริงนะครับ กลุ่มเปราะบางนะครับ ไม่ว่าจะคนตาบอด คนหูหนวก ผู้พิการเนี่ยได้อย่างแม่นยำ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าอันเนี้ยไม่ใช่ว่ารัฐขายตรงแล้วตัดพ่อค้าแม่ค้าสลากทิ้ง แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าสลากเนี่ยก็คือจะมาซื้อกับภาครัฐนะครับ ซื้อกับกองสลากเหมือนที่เคยซื้อเพียงแต่ว่าจะมีการลงทะเบียนต่างๆ เสร็จแล้วเอาไปขายเนี่ยในราคา 80 บาท ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าสลากเนี่ยก็จะได้กำไรอยู่แล้วนะครับ ตามที่ทางภาครัฐเนี่ยกำหนดมาแล้วก็บวกกำไรให้เรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันนะครับ แอปพลิเคชัน ‘เป๋าตัง’เนี่ยมีคนใช้ถึง 44 ล้านราย แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันหลักนะครับที่รัฐบาลเนี่ยใช้ในโครงการช่วยเหลือประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งนะครับ เที่ยวด้วยกันหรือว่าทัวร์เที่ยวไทย ไปจนถึงนะครับกระเป๋าสุขภาพนะครับที่สามารถเช็คสิทธิประกันสุขภาพ แล้วก็สามารถนัดหมายนะครับกับ ระบบสาธารณสุขเนี่ยเพื่อไปรับบริการสาธารณสุขของภาครัฐได้ การนำแอปพลิเคชันของภาครัฐที่มีผู้ใช้มากที่สุดในประเทศมาดำเนินการในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างจะตรงจุดเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเทคโนโลยีนะครับจะช่วยตรวจสอบให้ได้หมดเลยนะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับที่เป็นผู้ซื้อจากกองสลากไปขายนะครับ ซื้อกี่ใบนะครับ แล้วก็ขายต่อไปกี่ใบ แถมยังควบคุมราคากลางได้นะครับที่ 80 บาท ซึ่งนอกจากช่วยลดปัญหานะครับ เรื่องการขายสลากเกินราคา ปัญหาพ่อค้าคนกลาง แล้วก็การกักตุนสลากแล้วนะครับ หากรัฐบาลนะครับนำวิธีการเดียวกันเนี่ยไปใช้กับเรื่องอื่นๆนะครับ ก็จะช่วยให้บริการของภาครัฐเนี่ยมีความโปร่งใสรวดเร็ว สามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็จะช่วยทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวเข้าสู่สังคมดิจิทัล ที่จะแก้ปัญหาคอร์รัปชันที่เกิดจากพฤติกรรมของบุคคลได้ในอนาคต สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ แคนดิเดตประธานาธิบดีฝรั่งเศสซัด สหรัฐบีบยุโรปคว่ำบาตรรัสเซียขณะที่ธุรกิจพลังงานสหรัฐกอบโกยเงินโดยไม่เห็นความเดือดร้อนของชาวยุโรป มารีเลอแปงนะครับผู้สมัครชิงประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยระบุเลยนะครับว่าหากสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการให้ยุโรปนะครับคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ย แล้วก็ซื้อก๊าซธรรมชาตินะครับจากสหรัฐอเมริกาแทน สหรัฐนะครับก็ควรนำกำไรตรงนั้นเนี่ยมาชดเชยให้แก่ชาติยุโรปที่จะต้องเจ็บหนักทางเศรษฐกิจจากการคว่ำบาตรรัสเซีย โดยมาเรียเลอแปงนะครับ ระบุว่าสหรัฐอเมริกาซึ่งต้องการจะขายก๊าซธรรมชาติเหลวแก่เรา และจะทำกำไรอย่างงดงามจากมัน ควรโอนเงินให้แก่ฝรั่งเศสเป็นค่าชดเชยสำหรับมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย เลอแปงนะครับให้เหตุผลว่าหากสหรัฐเนี่ยประสบความสำเร็จในการหยุด EU นะครับหรือสหภาพยุโรปเนี่ยไม่ให้นำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียได้เนี่ย ผลของมันนะครับก็คือราคาเชื้อเพลิงเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นจนฝรั่งเศสเนี่ยไม่อาจจะรับได้ ซึ่งเธอนะครับก็เชื่อว่าพวกมหาเศรษฐีนะครับในธุรกิจพลังงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยสนใจแต่ผลกำไรทางธุรกิจ แล้วก็กระตือรือร้นนะครับที่จะโกยเงินนะครับจากการส่งออกก๊าซ LNG เนี่ยมายังสหภาพยุโรปโดยที่ไม่สนนะครับไม่สนความเดือดร้อนของราคาพลังงานและค่าครองชีพของประชาชนทั่วไปในฝรั่งเศสหรือในประเทศใดๆก็ตามในยุโรปปัจจุบันนะครับประเทศในยุโรปเนี่ยต้องพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียเนี่ยถึง 40% ของปริมาณก๊าซธรรมชาติทั้งหมดที่ยุโรปใช้ และก็ต้องพึ่งพาน้ำมันจากรัสเซียนะครับถึง1 ใน 3 ของปริมาณการใช้งานทั้งหมดของยุโรป ทำให้ยุโรปนะครับไม่สามารถที่จะเดินตามคำเรียกร้องของสหรัฐในการประกาศคว่ำบาตรพลังงานจากรัสเซียได้แล้วก็ไปซื้อพลังงานจากสหรัฐแทนทำไม่ได้เลยเพราะว่าราคาจะพุ่งสูงขึ้น ซึ่งแม้นะครับว่ายุโรปเนี่ยจะมีการหารือนะครับว่าจะหาแหล่งพลังงานทดแทนแทนที่พลังงานจากรัสเซียแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ โดยอเล็กซานเดอร์โนวัคนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพลังงานของรัสเซียเนี่ยประเมินนะครับว่าสหภาพยุโรปเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณ 5-10 ปีในการหาแหล่งพลังงานทดแทนน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติของรัสเซียได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งหากพวกเขานะครับดำเนินนโยบายห้ามนำเข้าพลังงานจากรัสเซีย ราคาพลังงานในประเทศยุโรปเนี่ยก็จะพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ แล้วก็ส่งผลให้สินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็บริการทุกอย่างในยุโรปเนี่ยพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วยและสุดท้ายนะครับมันจะทำให้ยุโรปเนี่ยเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในทันที สำหรับเรื่องต่อไปนะครับรัสเซียเบนเป้าหนีตลาดยุโรปเตรียมส่งพลังงานขายเอเชียและแอฟริกา รัสเซียนะครับประเทศผู้ผลิตพลังงานรายใหญ่ของโลกผลิตน้ำมันนะครับคิดเป็นสัดส่วน1 ใน 10ที่ผลิตได้ทั่วโลกและผลิตก๊าซธรรมชาตินะครับคิดเป็นสัดส่วน1 ใน 5ของทั้งโลกกำลังเปลี่ยนกลยุทธ์ในการส่งออกพลังงานครั้งใหญ่ครั้งสำคัญที่สุด โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับประกาศว่ารัสเซียนะครับจะตั้งเป้าส่งออกพลังงานทั้งก๊าซธรรมชาติและก็น้ำมันเนี่ยมายังตลาดเอเชียและก็แอฟริกา แทนที่ยุโรปนะครับซึ่งพยายามที่จะคว่ำบาตรแล้วก็ลดการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียในอนาคต ปูตินนะครับได้พูดว่าพวกเราต้องคาดการณ์สถานการณ์ในอนาคตไว้ ซึ่งแน่นอนว่าชาติตะวันตกเนี่ยจะลดการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียลง ดังนั้นนะครับรัสเซียเองเนี่ยจึงต้องมีการกระจายความเสี่ยง โดยการส่งออกพลังงานนะครับไปยังตลาดใหม่ ซึ่งก็คือเอเชียและก็แอฟริกา ปัจจุบันยุโรปนะครับนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียเนี่ยสูงถึง 40% ดังนั้นแม้ว่ายุโรปเนี่ยจะอยากลดการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียมากแค่ไหนก็ตาม แต่ยุโรปเองก็ไม่สามารถทำได้ทันที เพราะว่ามันจะกระทบนะครับต่อเศรษฐกิจอย่างครั้งมโหฬารทำให้กระบวนการนี้นะครับต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5-10 ปี ปูตินนะครับยังได้กล่าวด้วยว่าพวกที่เรียกตัวเองว่าเป็นหุ้นส่วน ซึ่งมาจากประเทศที่ไม่เป็นมิตรกับรัสเซีย วันนี้พวกเขายอมรับแล้วว่าจะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ หากปราศจากทรัพยากรพลังงานธรรมชาติ รวมถึงก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย และว่าในเวลานี้ยุโรปเองก็ไม่มีตัวเลือกที่ดีๆ ที่จะมาแทนก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียได้เลย ซึ่งในระหว่างนี้นะครับรัสเซียเองก็คงไม่รอให้ชาติตะวันตกเนี่ย ลดการนำเข้าพลังงานแต่เพียงฝ่ายเดียว รัสเซียเองนะครับก็วางกลยุทธ์นะครับวางยุทธศาสตร์ในการส่งออกพลังงานไปยังพันธมิตรใหญ่อย่างจีน อินเดีย รวมถึงชาติในเอเชีย และก็แอฟริกาด้วย แต่ทั้งนี้นะครับมันก็ยังไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่ารัสเซียเองก็ต้องพัฒนาสาธารณูปโภคอย่างท่อลำเลียงก๊าซและก็พลังงานจากในประเทศ เพื่อให้เชื่อมต่อไปยังประเทศแถบเอเชีย หรือขณะเดียวกันนะครับก็ต้องหาทางขนส่งพลังงานไปยังแอฟริกาด้วยต้นทุนที่ถูกลง เพื่อจูงใจนะครับให้ประเทศแอฟริกาเนี่ยซื้อพลังงานจากรัสเซียแทนที่จะซื้อจากตะวันออกกลางที่อยู่ใกล้กว่า สุดท้ายนะครับ กลยุทธ์ครั้งนี้ของรัสเซียจะประสบความสำเร็จหรือไม่ และจะส่งผลกระทบอย่างไร ต่อปริมาณและราคาของพลังงานในตลาดเอเชีย ก็ต้องจับตาดูกันต่อไป สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ ไปดีกว่า เมื่อธุรกิจพลังงานจีน เตรียมถอนทุนจากชาติตะวันตก หวั่นถูกคว่ำบาตรและยึดกิจการเหมือนรัสเซีย สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า CNOOC หรือว่า China National Offshore Oil Corporation บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่แห่ง แดนมังกรนะครับ เตรียมถอนทุนออกจากอังกฤษ แคนาดา แล้วก็สหรัฐอเมริกา เหตุกังวลนะครับว่าสินทรัพย์ของบริษัทจีนเนี่ยจะตกเป็นเป้าในการคว่ำบาตรจากมหาอำนาจตะวันตก สัปดาห์ที่แล้วนะครับสหรัฐเนี่ยได้ออกมาขู่รัฐบาลจีน ว่าอาจได้รับผลกระทบ หากพยายามที่จะช่วยเหลือรัสเซียให้หลีกเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก ทั้งนี้นะครับก่อนที่สงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนจะเริ่มขึ้นเนี่ย CNOOC นะครับก็ได้ถูกถอดถอนออกจากตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อเดือนตุลาปี 2021 ที่ผ่านมา ตามคำสั่งของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ลงนามไว้ตั้งแต่ปี 2020 ซึ่งมุ่งเป้านะครับที่จะโจมตีบริษัทสัญชาติจีนหลายแห่ง โดยข้ออ้างว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยมีความเกี่ยวพันนะครับกับกองทัพจีน ปัจจุบันนะครับทาง CNOOC เนี่ยได้ว่าจ้าง Bank of America เนี่ยให้เตรียมขายสินทรัพย์ทั้งหมดในแถบอเมริกาเหนือ ซึ่งมีทั้งสัมปทานในแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ในทะเลเหนือ ในอ่าวเม็กซิโก แล้วก็โครงการทรายน้ำมันนะครับขนาดใหญ่ในแคนาดา ซึ่งตอนนี้มีกำลังผลิตอยู่ที่ประมาณ 220,000 บาร์เรลต่อวัน ขณะเดียวกันนะครับ CNOOC ก็ได้เล็งซื้อกิจการใหม่ๆนะครับในประเทศลาตินอเมริกา แล้วก็ทวีปแอฟริกา แทนที่การลงทุนในสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตร ซึ่งเสี่ยงนะครับที่จะถูกคว่ำบาตรแล้วก็ยึดกิจการดังที่ปรากฏว่าหลายๆประเทศเนี่ยโดนมาแล้ว นอกจากนี้นะครับสหรัฐเองเนี่ยก็ยังได้ออกกฎ Security Clearance นะครับเพื่อบีบนะครับไม่ให้นักธุรกิจจีนเนี่ยสามารถเดินทางไปทำงานในสหรัฐได้สะดวก ซึ่งในกรณีนี้นะครับก็รวมถึงหวังดงจินประธานของ CNOOC ด้วย โดยแหล่งข่าวนะครับที่ให้ข้อมูลจากรอยเตอร์เนี่ยระบุชัดเลยนะครับว่าสินทรัพย์เช่นแท่นขุดเจาะน้ำมันในอ่าวลึกของเม็กซิโก มีความท้าทายด้านเทคโนโลยี ซึ่ง CNOOC เนี่ยจะต้องร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ แต่ผู้บริหารเนี่ยกลับไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าไปเยี่ยมชมสำนักงานในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่แสนจะเจ็บปวดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และการถูกขึ้นบัญชีดำโดยรัฐบาลของทรัมป์เนี่ยก็ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก สุดท้ายนะครับก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไป ว่าการขยับตัวครั้งนี้ของทั้งรัสเซียแล้วก็จีน ซึ่งถอนทุนนะครับออกจากสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตร แล้วก็ไปลงทุนในประเทศแถบแอฟริกา เอเชีย แล้วก็ลาตินอเมริกาเนี่ยจะส่งผลอย่างไรต่อภาพรวมเศรษฐกิจโลกในอนาคต